สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เอารถคุ้มค่าคุ้มราคาประหยัดเงินไป สามแสน กว่าบาท กับ ISUZU MU-X ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ สีน้ำตาลสวยใสคันนี้ต้องบอกว่า มือเดียวป้ายแดงสภาพนางฟ้าสุดๆ ไม่ขับมาน้อยมากๆครับเพื่อนๆสมาชิก รถสีน้ำตาลตัวท็อปคันนี้รอท่านอยู่ ใครที่บอกว่าอยากจะไปออกป้ายแดงคันนี้เปิดราคา หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะฮะประหยัดเงินไปเยอะเลยเพื่อนๆสมาชิก ใครสนใจรถจอดอยู่เกษตรนวมินทร์นะครับนะฮะเป็นร้านคุณภาพที่ได้มาตรฐานระดับประเทศเลยนะครับ ใครอยากรู้รายละเอียดนะครับ ข้อมูลอยู่ด้านล่างนี้ทั้งเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะยอดการผ่อน หรือว่าอยากซื้อสดก็พูดคุยรอต่อรองราคากันได้นะครับเพื่อนๆ อย่ารอช้าวันนี้เอา rare item รถใหม่ๆ มานำเสนอนะครับเผื่อหลายคนอยากออกป้ายแดง แต่ว่าพอมาเห็นคันนี้ ก็รู้สึกว่าอุ้ยประหยัดเงินไปตั้งเยอะเลย สามแสน กว่าบาท มาเอาคันนี้ดีกว่า ดังนั้นคุ้มค่าคุ้มราคาครับ แอดไลน์หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ ช้าอดหมดแน่นอนคันนี้